สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ให้กับพี่น้องชาวราศีเมษค่ะนะคะ ในสัปดาห์นะคะ ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะคะ เป็นแนวทางเหมือนกับคลิปอื่นๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะ และก็ในคลิปนี้พิเศษก็คือให้พี่น้องชาวราศีเมษนะคะ ทราบเลขนำโชคประจำสัปดาห์ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะอยู่ท้ายคลิปนะคะยังไงแล้วทุกอย่างเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะนะคะ และก็ในคลิปสัปดาห์ต่อไปป้าหมอจะทำนายให้เร็วกว่านี้นะเนื่องจากว่านะคะ ตอนนี้ป้าหมอติดภารกิจและก็จะพยายามปรับให้การทำนายหรือออกคลิปนั้นให้เร็วนะคะ ให้เร็วกว่าปกติว่างั้นเถอะนะคะ พี่น้องชาวราศีเมษนะแต่ยังไงแล้วก็ยังดูทันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะ เรามาดูกันว่าพี่น้องชาวราศีเมษนั้น จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะ ในสัปดาห์นี้นะขออนุญาตจับให้แทนจำนวน10ใบด้วยกันค่ะนะคะ1 2นะคะ3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10นะคะ พี่น้องชาวราศีเมษนะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่า นะคะไพ่ทักเรื่องอะไรบ้างนะ ในประจำสัปดาห์นี้นะคะ พี่น้องขานะใบแรกนั้นเนี่ยก็จะทักในลักษณะว่าพี่น้องชาวราศีเมษนะคะน่าที่จะเดินทางติดต่อประสานงานนะคะ เจรจานะในเรื่องของ ลูกค้าในเรื่องของธุรกิจนะคะ การงานหรือในส่วนของสินค้าที่จะจำหน่ายก็ได้นะคะ ก็ถือว่าสามไม้เท้านั้นเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะในสัปดาห์นี้นะพี่น้องชาวราศีเมษนะคะ และก็นะคะใบที่2นั้นบอกว่าเรื่องงานมาเต็มนะคะ มีโอกาสเริ่มงานใหม่ มีโปรเจกต์ในหัวก็ลงมือทำได้เลยในสัปดาห์นี้เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของเดือนตุลานะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษนั้นก็จะมีงานเข้านั่นเองค่ะ และก็ดูว่าจะมีพลังมีไฟนะคะ เหมือนกับเด็กๆเลยสำหรับพี่น้องชาวเมษนะคะ ใบที่3นะคะทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะขึ้นไพ่ราชินีนะคะ หรือไพ่เอ็มเพสเศรษฐีนีขึ้นพี่น้องชาวเมษท่านไหนที่ติดขัดเรื่องต่างๆอยู่นะก่อนหน้านี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของเดือนตุลาคมนั้นพี่น้องชาวเมษจะลงตัวขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ และก็ค่อนข้างจะตั้งดีในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ และก็ใบที่4นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพันธะเรื่องของการเงินนะคะ ถามว่ามีภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายหนี้สินหรือเรื่องพันธะกับผู้ใดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้นก็บอกว่า6เหรียญขึ้นนั้นสามารถที่จะจัดการได้แก้ไขได้เงินเข้ามาทันนั่นเองมีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินทุนนะคะสำหรับพี่น้องชาวเมษค่ะ และก็ใบที่5นะคะใบที่5นั้นข่าวดีนะเห็นไหมคะเกี่ยวกับเรื่องงานกิจการเหมือนกันนะใครคิดที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะตอบโจทย์เนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพี่น้องชาวเมษถือว่าการงานและกิจการเด่นมากเลยนะคะสำหรับ6ไม้เท้า ต่อไปนะคะบอกว่านะคะดวงกำลังเคลื่อนไปในทางที่ดีทุกเรื่องขึ้นไพ่โชคดี Wheel of Fortune คงล้อแห่งดวงชะตาพี่น้องชาวเมษขาฟังดีๆนะ พี่น้องชาวเมษท่านไหนที่ก่อนหน้านี้ติดขัดทุกเรื่องนะคะเมื่อเจอไพ่ใบนี้พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะใครที่จะติดขัดในเรื่องของการงานว่างงานอยู่ก็จะมีงานทำในสัปดาห์นี้ล่ะ นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะเงินก็จะเข้ารัวๆว่าอย่างนั้นนะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะคะแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องชาวเมษถือว่าเจ๋งนะคะ และใครที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะขยายเป็นแบบไหนอย่างไรพี่น้องชาวเมษก็ลงมือทำได้เลยไม่ต้องรอรีนะคะการันตีด้วยไพ่นะคะบอกว่าถ้าคุณเตรียมพร้อมในทุกๆอย่างแล้วนั้นเนี่ยคุณก็ลงมือนะคะนะดำเนินการได้เลยตามที่ วางแผนเอาไว้ได้เลยจะประสบความสำเร็จนะคะลุยนะขอลุยอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องชาวเมษคะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการนะคะไม่ต้องจิตตกนะคะลุยอีกครั้งหนึ่งนะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่าไพ่ใบอื่นๆดีนะคะสุดท้ายแล้วทุกอย่างปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็จะได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีสำหรับชาวเมษนะคะในสัปดาห์ที่2ของเดือนตุลาคมนี้จะโดนจัดการโดนแก้ไขเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะโชว์ในเรื่องของการเงินนะคะยังไงแล้วถึงแม้ว่ายังไม่มีเงินเหลือเก็บในสัปดาห์นี้แต่เงินก็สามารถที่จะหมุนเข้ามาทันนะคะสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้นะคะมีเงินหมุนเข้ามาทันแน่นะคะหมุนเงินได้คล่องนะคะพี่น้องชาวเมษนะคะสรุปได้ดีมากนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ของพี่น้องชาวเมษนะคะดีเกือบทุกเรื่องเลยนะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นใครที่กำลังจิตตกอยู่ก็ลุกขึ้นมาค่ะนะคะเอาไพ่ชุดนี้การันตีนะคะว่าถ้าเกิดคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ และลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะพี่น้องชาวเมษนะเอาละค่ะเลข นำโชคในสัปดาห์นี้ให้พี่น้องชาวเมษนะคะเลขอะไรบ้างนะคะจดจดจดนะคะมีเลข3นะคะ มีเลข9นะคะแล้วก็มีเลข2นะคะ3 9 2นะคะพี่น้องชาวเมษขอให้เฮงๆเลยค่ะ เอาละค่ะเจอกันนะคะในคลิปสัปดาห์ที่3นะคะของเดือนตุลาคมค่ะพี่น้องชาวเมษขอให้เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ